ก็ที่นี่แหละที่ผมอยากมาเที่ยว เพราะว่าโอ้โหชายหาดมันอลังการมาก ลมก็เย็นบรรยากาศก็ดี ที่นี่ก็มีนักปั่นจักรยานมากันเยอะเลยทีเดียว ร้านกาแฟก็เพียบเป็นสไตล์แบบแค้มป์ปิ้งริมทะเลโอ้โหนั่งชิลแบบนี้สบายเลย อาหารเพียบไม่ต้องกลัว เยอะแยะมากมายเลย แถมที่นี่ยังตกปลาได้ด้วย สายตกปลาต้องมาเลยนะ แล้วก็มีที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางเหลือเฟือเลย ก็อยากจะบอกว่าที่นี่มันมีความสุขแบบนี้แหละ เพราะที่นี่มันเป็นชายหาดที่ติดเทรนด์อันดับต้นๆของจังหวัดระยองไปดูกันเลย โอ้โหจานเบ้อเร่อเลย โอ้โห
โอ้โหต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากเลยเช้าวันนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็มาถึงหาดแหลมเจริญแล้ว มาถึงที่หาดแหลมเจริญนะครับ จุดสำคัญที่เราจะต้องสังเกตนะครับ ว่าเรามาถึงหาดแหลมเจริญแล้วเนี่ยเราต้องดูอะไร เราจะต้องเห็นป้ายเขื่อนปากน้ำระยอง แล้วก็ประภาคารที่อยู่ริมหาดแหลมเจริญนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้มาถึงแหลมเจริญแล้วก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยบรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารที่เป็นแบบแผงลอยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้นะครับร้านแผงลอยเนี่ยกำลังมาตั้งกันแล้วเพราะว่าตอนนี้มัน7 โมงนะครับประมาณ 7-8 โมงเพราะฉะนั้นร้านแผงลอยก็ทยอยตั้งส่วนร้านกาแฟเนี่ยเขาจะมาตั้งตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่ตี 5 6 โมงเลยแล้วแต่แต่ละร้านที่นี่ต้องบอกก่อนว่าร้านกาแฟมันเป็นร้านแบบ food truck นะครับมีโต๊ะแคมปิ้งแล้วก็อี้แคมปิ้งตั้งอยู่ริมชายหาดทำไมที่นี่มันถึงติดเทรนด์นั่นเองเพราะว่ามันออกแนวแคมปิ้งริมทะเลนั่นเองที่นี่มันจึงเป็นจุดสำคัญของนักท่องเที่ยวที่จะต้องมา ด้วยที่ชายหาดมันเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับใครที่อยากมาปลดปล่อยนะครับอยากจะมา relax อยากจะมาใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆมาที่นี่เลยเพราะว่าที่นี่มันเหมาะมากๆสำหรับการที่เราจะได้มาปลดปล่อยชีวิตของเราให้มันเป็นอิสระให้มันรู้สึกชื่นใจเบิกบานแล้วก็มานั่งชิลกับการดูทะเลดูหาดทรายดูพระอาทิตย์ตกดินเราก็ มีความสุขแล้วแค่นี้เราก็โคตรฟินแล้วช่วงเช้าๆเนี่ยร้านแผงลอยที่นี่จะน้อยนะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆเนี่ยจะเป็นอาหารที่เกี่ยวกับพวกหมึกย่างพวกของทอดพวกของอะไรต่างๆนะครับก็จะมาช้าหน่อยสักประมาณ 11 โมงถึงตอนเย็นเนี่ยร้านอาหารแผงลอยเนี่ยก็จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะไม่ได้กินอาหารอร่อยๆที่นี่ร้านแผงลอยหลายๆร้านเลยนะครับอาหารอร่อยมากนะครับโดยเฉพาะอาหารทะเลอย่าลืมเด็ดขาดมาถึงระยองแล้วต้องกินอาหารทะเลนะครับโดยเฉพาะปลาหมึกย่างนี่โอ้โหใครๆก็ชอบเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาที่นี่แล้วก็ต้องมากินอาหารทะเลที่หาดแหลมเจริญกันเด้ออย่าลืม ใครที่ชอบตกปลาต้องบอกไว้ก่อนเลยที่นี่นะครับที่ปลายแหลมเจริญเนี่ยนะครับจะมีประภาคารเล็กๆอยู่ทางนู้นสีขาวๆนะครับซึ่งไอ้ส่วนที่ยื่นออกไปเนี่ยเขาทำเป็นคล้ายๆเอาหินมาเรียงวางเป็นเขื่อนกั้น กระแสน้ำด้วยนะครับก็สามารถไปตกปลาได้เพราะฉะนั้นสายตกปลาห้ามพลาดเด็ดขาดเอาคันเบ็ดมาด้วยแล้วมาตกปลาด้วยเพราะหลายๆคนได้ปลาไปเยอะมากเลยโอ้โหแจ๋วว่ะ โอ้ว่าแล้วเราก็ไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าไปเลย